ครับก็ขอกราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงที่วัดจุฬามุนีนะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านแรงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง เนื่องจากวันนี้นะครับทางวัดมีการทอดผ้าป่า ก่อนเข้าไปภายในบริเวณงานนะครับ ต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดนะครับ วัดไข้ แล้วก็สวมหน้ากากล้างมือ เนื่องด้วยทางวัดจุฬามุนีนะครับ ได้มีการ เริ่มต้นในการสร้างโบสถ์นะครับ ปีนี้ก็ปี สองห้าหกสี่ ก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาอีกหลายปีนะครับ กว่าจะสำเร็จลุล่วงนะครับ วันนี้ก็มีการทอดผ้าป่าเพื่อสมทบทุนนะครับในการ สร้างโบสถ์นะครับ ถ้าใครที่มีจิตศรัทธานะครับ อยากจะร่วมบุญร่วมกุศลก็ขอเชิญที่วัดจุฬามุนีได้นะครับ
แตงโมน่าอร่อยมาก เห็นไหมใช่ไหมนะ
เดี๋ยวเดินดูหน่อยนะครับว่าโรงทานเขามีอะไรกันบ้างนะครับวันนี้
เอ้ากับอันนี้ แบบนั้นก็ได้เหรอ เออหนูทำที่หนูส่งที่ร้านสจีนะคะ
อ่า
ส่งที่ร้านกาแฟสจีทุกตอนเช้าไปซื้อได้เลยค่ะ หรือว่าจะสั่งที่ Facebook ก็ได้
เฟซบุ๊กอะไรครับ
Facebook สมใจเลยค่ะ สมใจนิพพานลำ
สนใจนิ พาลำ
S O M J A I เลยค่ะ แล้วก็จะขึ้นนะคะ
ครับผม
อร่อยนะคะแซนด์วิชสลัดโลเออ
อ่าอ่าเดี๋ยวไปลองดูเดี๋ยวไปลองดู
โรงทานวันนี้ก็มีเยอะแยะมากมายหลายร้านนะครับ
นะครับก็สามารถที่จะให้ข้อมูล นะครับตักเตือนนะครับ ถ้ามีความเสี่ยง
คงจะดูไม่ทั่วถึงเดี๋ยวผมจะพาเดินดูคร่าวๆรอบๆกันแล้วกันนะครับ
นะครับ เน้นย้ำนะครับเน้นย้ำ ให้ใส่หน้ากากอนามัยอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าไม่มีกิจกรรมในการรับประทานอาหาร หรือดื่มน้ำนะครับ ก็เน้นย้ำเลยนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่าง นะครับ เว้นระยะห่าง งานผ้าป่าสามัคคีวัดจุฬามุนี สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถวายดินถมปรับสร้างอุโบสถ ให้งดให้งามงดสืบสร้างพุทธศาสนา ให้ดำรงคงอยู่ในห้วงเวลา ห้าพัน ปีกว่า สิ้นศาสตร์ลง นับเป็นโชคดี นะครับ นับเป็นโชคดีหวานนาบุญ เกิดปิติกุศลหนุนประสมสง แจ้งบอกมาทุกท่านที่จำนง มั่นคงส่งปัจจัยมาร่วมกัน เดชะอำนาจคุณพระรัตนตรัย อีกเทวาพร้อมอวยชัยให้สุขสันต์ จะทำการสิ่งใดสำลิดพัน ขอทุกท่านมาร่วมงานสวัสดิ์มงคลเทินขอบคุณคุณชัยพรนะครับทัพวารินนะครับเป็นผู้ประพันธ์นะครับเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับที่มาเติมเต็มนะครับเป็นบทกลอนนะครับที่ท่านเองได้เขียนไว้นะครับอ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขออภัยนะครับ
ทาน แล้วก็ได้สร้างที่ดินในวัดด้วยนะครับ ตามที่ผมเนี่ย แล้วก็ฝากผมมา แม่ติ๋มบอกว่าไม่ต้องมาเองเนาะฝากมาเลย
นะครับก็คงต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องที่มาร่วมบุญในวันนี้นะครับเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำความสะอาดล้างมือด้วยน้ำ
วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ ปี สองห้าหกสี่ ด้วยกำลังแรงกายแรงใจจากหลายๆฝ่ายนะครับ ทั้งพระสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับ คณะศรัทธาญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับ ที่ได้ร่วมกัน จัดสร้างพระอุโบสถไว้เป็นบวรพระพุทธศาสนานะครับ อีกทั้ง เอาไว้ เป็นที่อุปสมบทนะครับกุลบุตรลูกหลานนะครับ แล้วก็ การทำสังฆกรรมกิจของสงฆ์ต่างๆ ด้วยอานิสงส์ผลบุญในการครั้งนี้ ขอให้ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไป สาธุ